สวัสดีตอนเช้านะครับนะ สวัสดี สวัสดีดัดครับผม นี่ครับ สวัสดีครับผม นี่ครับ เมื่อคืนเนาะ ครับ ไปไปไปมานี่ เฮ้ย นี่ครับผม เมื่อคืนเนาะ ฝนตกครับ ฝนตกฟ้าร้องครับผม นี่กำลังไปไต่อึ่งมาครับ แต่พอได้แก่อยู่ครับ นี่ ประมาณนี้ครับเนาะ นี่เห็นปะ โอ้ย มันเลยครับ มีได้กบพร้อม กบตัวใหญ่ๆ มีไข่ด้วย นัดชอบครับ แต่ว่านี่อึ่งครับ อึ่งตัวใหญ่ๆ มีไข่ด้วย นัดชอบเหมือนกันครับผม นี่แหละครับผม บ่ว่าแต่นัด นัดเด็ดก็ชอบเหมือนกันครับผม <laughs> ประเภทมีไข่นี่นะครับเนาะ นี่ครับ จะเป็นอึ่งยางและอึ่งเผาครับผม เอิ้นอึ่งเผาเนาะ อันจะเป็นกบครับ กบตัวใหญ่ๆ ครับ นี่ ตาเหลี่ยมมงๆ ครับ ขึ้นไปเห็นแต่อบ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 นะ มันสิมาเซิ่งกันนะครับเนาะ อันนี้กบ กูรู้สึกว่ากบตัวนี้สองตัวมั้งครับ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง ตัวเล็กๆ ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ครับ เพราะว่าตัวน้อยๆ ครับ นี่ นี่ อันนี้จะเป็นตัวเมียครับนี่ ตัวใหญ่มีไข่ด้วย นัดชอบครับ ไอ้นัดชอบนะครับ นัดชอบ นัดชอบ นี่ครับ อันนี้อึ่งเผาครับ อึ่งเผานี่ อึ่งเผาตัวผู้ ตัวเมียครับผม นี่ มีไข่ด้วย นัดชอบเหมือนเดิมครับผม นี่ล่ะ <laughs> ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ประมาณ 2-3 โลครับเนาะ พอได้กินครับ พอได้แก่ พอได้แก่ครับ นี่ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับเนาะ สวัสดีครับผม